อ่ะวินครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับกับเวิลด์แก๊สครับ
ได้ครับ ได้ครับว่าวันนี้นะครับวินก็มาร่วมงานกับ WORLDGAS นะครับผมถ้าเกิดว่า บ้านใครนี่แก๊สหมดเนี่ยต้องคิดถึง
เออ
WORLDGAS เลยครับ
เอออย่างวันนี้เป็นกิจกรรมแบบเหมือน street food ไทยอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่วันนี้เป็นธีม street food ด้วยครับก็จะเห็นแบบว่ามีลาย
ครับ
paint ที่เข้ากับตัวถังด้วยนะครับที่ดีไซน์มาสำหรับตัวถังด้วยนะครับก็จริงๆเขาต้องการจะสื่อแล้วก็จะชู street food ของไทยเนี่ยแหละครับผมว่าอยากจะสนับสนุน street food ของไทยครับเพราะว่าอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
ครับอย่างวันนี้ก็มีบูธหลากหลายเลย
ใช่มีหลายร้านมาด้วยครับซึ่งเป็นร้านที่ผมทานประจำด้วยหลายร้านเลยครับผมก็มีชื่อเสียงหลายร้านเลยวันนี้ครับ
อ๋อ ที่จริงมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อะไรเนาะ street food เนาะปัจจุบันนี้อะไร
ใช่ผมว่าคือด้วยความที่ที่บ้านผมเนี่ยก็ทำอาหารกันเองด้วยครับเพราะฉะนั้นแก๊สนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญด้วยนะครับรวมถึงอาหารที่เราใช้อย่างอาหารไทยเนี่ยคือแน่นอนต้องใช้แก๊สและยิ่งแบบมีกลิ่นที่หอมขึ้นรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ครับ ตะกี้เหมือนแชร์บนเวทีพี่มาบอกว่าที่ร้านปลากระลองก็ใช้เวิลด์แก๊สด้วยเออนิดนึง
<chuckles> ใช่เตาอบนี้ต้องต่อเข้า World Gas แล้วใช่ครับผม
ครับ เออมันทำให้รสชาติปลากระลองของเรามันหอมกลิ่นอะไร
ใช่มันจะช่วยของเรื่องกลิ่นครับแล้วก็ยิ่งเป็นเมนูที่เป็นแบบเมนูผัดเมนูทอดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแก๊สนี่คือเหมาะสมมากครับเหมาะสมกับอาหารไทย
ครับ เอออ่ะให้ฝากหน่อยครับสำหรับ
ได้ครับฝากนะครับฝากทุกบ้านเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้แก๊สอยู่นะครับก็อยากแนะนำให้ใช้
เวิลด์แก๊สครับ
WORLDGAS นะครับ
อ่ะวินจ๋า เดี๋ยวจะมีละครเนาะเออซีรีส์ครับ
ละครซีรีส์
ใช่ครับก็จะมีซีรีส์กำลังถ่ายทำอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเกิน
ของเรา ครับ
50%แล้วครับผมก็ Beauty Newbie ครับเล่นกับพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
ครับ เออเป็นยังไงบ้างครับร่วมงานกับใบเฟิร์นครับ
โอ้โฮดีมากครับด้วยความที่พี่เฟิร์นเขาแบบ professional มากๆเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างและการรับส่งอารมณ์เนี่ยพอเขายิ่งแบบ professional มากๆมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราส่งอารมณ์กลับไปได้ดีครับ
ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้น่าจะประมาณ60-70แล้วครับใกล้แล้วครับใช่
แต่ว่าเทคิวให้
เอคิวให้
แน่นๆเลยป่ะ
ใช่เทคิวครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วย
เออ
ก็เลยจะรีบถ่ายให้เคลียร์ของละครให้จบให้เร็วอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะได้ซ้อมของคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ ก็คือ อ่านอกจากนี้จะมี คอนเสิร์ต
ใช่ก็คือหลังจากที่ถ่ายซีรีส์จบเนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่จะต้องซ้อมของคอนเสิร์ต
ครับ
fan meet แล้วที่จะจัดที่ไบเทคบางนานะครับวันที่17กุมภาพันธ์
ครับ
ใช่
ความพร้อมหรือเซอร์ไพรส์เราจะได้เห็นอะไรแบบ
โอ้โฮจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือผมร่วมคิด
เอาครับ
concept ทุกอย่างเลยตั้งแต่แรกจนถึงแบบ production ไฟอยากได้แบบไหน prop อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยโชว์ทุกอย่างอยากเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราร่วมทุก process จริงๆของมันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรับรองเลยว่าจะต้องออกมาดีแน่นอน
อันนี้มีกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยของเรา ครับ
ตอนนี้จะเปิดวันที่17ก่อน
อ๋อ
ใช่
ถ้าแบบว่าแฟนคลับมันล้นหลามมันเรียกร้องหนักขึ้นเราจะมีไหม สอง
ก็อาจจะมีโอกาสก็อาจจะรอติดตามรอติดตาม
เออเนาะ แขกล่ะอะไรตอนนี้เรา list เพลงหรือ list แขก list อะไรไปถึงขั้นไหนครับ
ตอนนี้ อยู่ในช่วง process ที่วางโครงเพิ่งเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวจะมีการลง detail แล้วว่าเพลงอะไรบ้างแขกเป็นใครบ้าง guest เป็นใครบ้าง
แต่ว่าเราลงเต็มตัวเลยใช่ไหมแบบ
ใช่ลงไปเรียกว่าลงไปทุกแบบกระบวนการของการทำคอนเสิร์ตนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เหมือนกับว่าถ่ายทอดออกมาเป็นตัวเรา
มากๆเลยครับต้องบอกว่าทุกอย่างที่แบบสื่อออกมาคือมีความหมายของมันตั้งแต่ไอ้บงที่เป็น light stick อะครับคือก็เป็นผมเป็นคนร่วมดีไซน์เลยตั้งแต่ตัวแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างจะ represent ตัวเองมากที่สุด
เซอร์ไพรส์เราจะได้เห็นอะไรไหมหลายคนแบบตอนนี้โชว์เวลาแบบโอ้ยมีโหนลิงมีปีกอะไรนะพี่โอ้ยความ
เออโหนสลิง
ต้องรอติดตามผมว่าผมจัดเต็มแน่นอนผมเต็มที่มากครับใช่
อลังการจะแบบอ๋อ หรอ เออแต่ moment ถ้าแบบนั้นเราจะได้เห็นใน part ของวินไหมครับ
ผมว่าน่าจะได้เห็นนะน่าจะได้เห็นนะ
เนาะ เออน่าจะแบบประมาณเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ feel เท่ๆครับ
อาจจะเห็น วินโหนสลิงลงมาห
ตีลังกา
<chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งถ่าย
รืออะไร
spot เสร็จแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นแบบตัว
เอา
spot ของตัว คอนเสิร์ต fan meet ของผมครับว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหน
นอกจากนั้นเดี๋ยวเราจะมี Starlympic แน่นอนวินก็จะมี
ใช่ Starlympic ด้วยใช่ครับผมก็จะอยู่ใน
part โชว์ด้วย
part โชว์ครับ ก็รอติดตามดูว่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจัดเต็มมาก
ใช่
คือเรียกว่าเป็น Super Bowl เลยของไทยแลนด์
อืม แต่ละทีมคือเอาจริงเอาจังมากการแสดงชอบ
Super Bowl เลย เอาจริงมากทุกคนซ้อมกันอย่างเต็มที่มากๆครับผมก็น่าจะสนุกมากๆแล้วก็นักแสดงเยอะมากๆศิลปินเยอะมากๆครับ
เออ แต่ part โชว์ของวินมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเป็นกีฬาหรือเป็นอะไร
ต้องรอติดตามครับ
อ๋ อ
เพิ่งคุยไปเองแล้วแบบแต่ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆที่ยังไม่เคยทำมาก่อน
เราได้ลงคิวไปซ้อมอะไร
ใน stage
เออไปซ้อมเราต้องมี
กับเขาเออ
เริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มมีการซ้อมแล้วครับแล้วก็เริ่ม run คิวแล้วว่าของใครจะเป็นยังไง part ไหน
เออมันเป็นการรวมของ GMM ทั้งตึกเลยนะวินเรามีแบบเชียร์หรืออะไรกีฬาอะไร
ใช่ศิลปินเยอะมากเรียกว่าวันนั้นถามไปเหมือนจะประมาณ126ท่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอ้โฮทั้งตึกเลยเยอะมากๆครับน่าจะเป็นการรวมนอกจาก outing ก็คืองานนี้แหละครับที่แบบศิลปินเยอะขนาดนี้
เออ โอกาสที่จะได้ลงเล่นด้วยมีหรือว่ายังไม่มีเราได้เป็น
ผมไม่ได้ลงผมกลัวเจ็บ
part โชว์นะ เออ
<laughs> ผมกลัวเจ็บเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมเจ็บไปแล้วแบบมันใกล้คอนเสิร์ตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโชว์ดีกว่าใช่
แต่เรามีเชียร์กีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมจริงๆมีฟุตซอลมีบอล
เชียร์บอลส่วนตัวชอบบอลชอบแบดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวไปเชียร์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน
เราเป็นหน่วยเสียงดีกว่าเนาะ
มวย
เออเสียงหนึ่งเสียงใช้เสียง <laughs> ใช้เสียง
เสียงเสียงเสียงดีกว่า
เดี๋ยวจะมีธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับ
ใช่ก็ขออนุญาตฝากวันเปิดตัวที่ร้าน Souri ด้วยนะครับที่
ครับ
M Sphere วันที่1นี้นะครับผมก็จะเป็น Permanent Store ที่แรกนะครับที่มีรูปแบบของ Seating อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็จะมีเมนูที่เพิ่มมาจากที่ไม่เคยมีมาก่อนหลากหลายเมนูเลยครับก็อยากให้ติดตาม
เออ อันนี้เราจะทำเองใช่ไหม
ธุรกิจ
ตัวธุรกิจของเรา
ใช่เป็นธุรกิจที่ร่วมกับพี่สาวครับผมก็ทำด้วยกันแล้วก็ออกมาเป็นร้านSouriในทุกวันนี้ครับ
ทำไมเราถึงสนใจธุรกิจ
ธุรกิจ
ขนมมาการอง
ขนมใช่ไหมเพราะว่าจริงๆคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วเริ่มจากเราชอบทานพี่สาวก็ชอบทานเป็นครอบครัวที่แบบชอบสรรหาของกินอร่อยๆมากินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีโอกาสที่แบบได้บินไปต่างประเทศเยอะทีนี้พอเราได้ไอเดียมาการองที่เป็นแบบว่าเมกะรอนเป็นแบบหนาๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะลองมาทำในรูปแบบของตัวเองแล้วก็ลองให้คนไทยได้ลองทานครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันวันหนึ่งเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่1นะ
คนแบบ
เออหลายคนแบบเห็นอยากเห็น moment ว่าไบร์ทเจอไบร์ทไหมมันถึงจะมีงานคู่กันกับไบร์ทไหม
จะมีไหมอะไรไหม
วันที่1นี่มีงานคู่กันครับผมก็จะช่วงนี้เขาก็บินบ่อยด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นการเรียกว่าเจอครั้งแรกที่เขาบินช่วงนี้บ่อยๆอะไร
เออ
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอเจอกันครับใช่
แสดงว่าเราก็ติดตามไบร์ทเหมือนกันเนาะ
ติดตามแน่นอนครับเราเป็น
เออ
best friend อยู่แล้ว <laughs>
เขารับรางวัลล่าสุดเป็นแบบว่าโอ้โห
โอ้โฮสุดยอดมากเราก็ยินดีกับเขาด้วยครับเพราะว่าเราก็
โอ้สุดยอดมากเรา
DM กับเขาหาเขาเหมือนกันว่าแบบโอ๊ยยินดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเท่มากเลยอะไร
ครับ
แล้วเห็นไบร์ทของนี่ด้วยเนาะเดวิดเบคแฮม
ใช่โอ้โฮสุดยอดเลยใช่
โอ้ โห
เออ
คือแบบ Beckham ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เราแบบติดตามแล้วก็ชื่นชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
แสดงว่าวันที่หนึ่งเราจะได้เจอออกงานคู่กัน
เราจะได้แบบ
ใช่วันที่1เนี่ยออกงานคู่กันครับผมก็ฝากด้วย
โอเคขอบคุณวินครับขอบคุณวินครับ
ได้ครับ